เดี๋ยวมาดู เจ็ตมินินะครับ สีขาวกันบ้างนะ มาดูเจ็ตมินิสีขาวกันบ้างนะ นี่ สีขาว สีดำได้หลายแต้มแล้วนะครับ ดูสีขาวกันบ้าง ใช้เบ็ด2 โอเหมือนเดิม ไหนสีขาว ส่วนของเบ็ดเลยนะครับ ไม้ลก ไปดูกัน ปลาอะไรปะ โอ้ เห็นไหม เห็นไหมครับ ดูนะ น้องๆหนูๆดูนะ สีขาวนะครับ เจ็ดมินิสีขาวนะครับ ตีไปไม่กี่ไม้นะ เรียบร้อยเลยนะครับ เล็กแค่ไหนก็ไม่รอดนะ เบ็ดเปิดดีมากเลยนะครับ เกี่ยวได้สองฝั่งนะ เพราะว่ามันท้องกับหลังมันด้านเดียวกันเหมือนกันนะครับ เกี่ยวด้านไหนก็ได้นะครับ เกี่ยวไม่ยากด้วย เหยื่อตัวนี้ ไหมตีหมายลุกนะครับ สบายสบายเลย เดี๋ยวจะไปตะกร้าไว้ให้นะครับ ส่วนรอกนะครับ นี่เลยนะ รอกซีเซอร์นะครับ รอกตัวใหม่ของผมเองนะครับ ซีเซอร์นะ Cat X2 นะครับ Cat X2 นะ ซีเซอร์นะครับ สายก็ซีเซอร์นะ สายหน้า 30 ปอนด์นะครับ เบ็ด 2 โอนะครับ ประกบกับคันอาชิโนเวท 87 เท่านั้นนะครับ เห็นไหมรอกซีเซอร์นะ เดี๋ยวจะไปตะกร้าเหยื่อไว้ให้นะครับ ส่วนรอกก็สามารถดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ ที่ตะกร้านะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอนะครับ รอกเยอะมากนะ เตียนี่เลยนะ ซีเซอร์นะ ตีดีมากเลยนะครับ เห็นไหม ไปลุ้นกันต่อครับ